ชอบร้านนี้นะเนี่ย ชอบชอบถูกจริตถูกจริต นี่ตำนานยี่สิบปีนะครับ อร่อยว่ะ อร่อยทุกอย่างเห็นไหมป้าพูดอยู่คำเดียวอร่อยทุกอย่าง เดินมาประมาณสองร้อยเมตรได้มั้งถือว่าลับอยู่นะครับ ลับแต่อร่อย ต้องแบบมาจอดแล้วเดินเข้าไปครับเป็นร้านลับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็มีแบบหอยทอดมีอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะคือบอกเลยว่าแบบ น่ากินนะแต่ต้องต้องเดินหน่อยนะประมาณแบบโหแบบ สองสองโล รับอ่ะ รับแหละสวัสดีครับผม โอ้โหมีหมาอีกแล้วบอส อุ้ยอย่าแมวด้วยแมว คือจริงๆแล้วอยากสงสัยนิดนึงว่าใคร จะเดินเข้ามากินกันเนาะแล้วต้องเป็นคนแบบต้องไปนี่นี่ก๋วยเตี๋ยวลุงเต่าถึงแล้วจ้าเดินเข้ามาในนี่อีกเหรออ่ะเดี๋ยวเดินเข้ามาอ๋อมันต้องอยู่ในที่หลืบๆอะของอร่อยนะ โอ้โหก็เดินวนไปลงบอสไหวใช่ไหม อ่ะมาเรียบร้อยแล้วอ๋อใช้แรงแรงกระจายน้ำหนักแล้วเหรอ เย็นนะ นี่เขามีผัดไทยหอยทอดมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ มานี่ใครใครลุงเต่าครับ อ้าวอ๋อลุงเอาลุงเต่าไปเที่ยวไหนครับ ผมไม่ได้กวนผมไม่รู้อ๋อเสียแล้วอ๋อลุงเต่านี่คือ อ๋อ อ๋อคุณป้านี่อ่ะลุงลุงเป็นสามีของคุณป้าเมื่อก่อนเมื่อก่อนลุงแกขายขายป้าป้า ป้าขายอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้ชื่อป้าทำไมใช้ชื่อลุงอ่ะ
ใช้ชื่อลุงแล้วมันเฮง
ใช้ชื่อลุงแล้วเฮงกว่าโอ้เยี่ยมเลย ป้าร้านป้ามีอะไรขายมั่งแนะนำผมหน่อย นี่ร้านลับมากเลยนะต้องเข้ามาในอร่อยทุกอย่างด้วย หอยทอดที่นี่ก็เรียกก็มีด้วยใช่ไหมป้า เด็ดเด็ดเลยไหมฮะ
บอกอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเห็นไหมป้าพูดอยู่คำเดียวอร่อยทุกอย่าง เขาก็อันนี้ถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเขาจะมีประมาณนี้มีทั้งหมูและเนื้อเป็นน้ำตกมีต้มยำนะเนี่ยสดเปื่อยตับมีเอ็นถ้าเนื้อจะมีเอ็นมีตับตรงนี้หมูก็จะมีเปื่อยก็มีมีเปื่อยทั้งคู่นะนะครับราคาก็ ห้าสิบบาทก็โอเคนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มีพวกลวกจิ้มเกาเหลามาด้วยนะครับผมให้กินกับข้าวมีแบบพวกผัดไทยหอยแมงภู่ทอดคือหอยทอดสิ่งที่ผมมาตอนแรกผมเห็นอันเนี้ยแล้วผมอยากกินนะผมเลยมาอ่ะเดี๋ยวเราสั่งเมนูอ่ะไปให้ให้ดูที่โต๊ะดีกว่านะครับไป อ่ะครับของมาแล้วคืออันนี้เป็นบะหมี่เนื้อเปื่อยกับเอ็นแก้วนี่นี่นี่ อร่อยครับมันจะมีความหวานหอมอร่อยครับแต่ว่าต้องปรุงนะใครชอบกินเผ็ดใส่ได้เลยน้ำซุปหอม ขอลองชิมหน่อยสิ โอ้ยอร่อย แนวนี้อร่อย อืม ที่แม่เขาพูดเมื่อกี้อร่อยทุกอย่างเชื่อได้นะ อันเนี้ยอย่างแรกผ่านแล้วนะ เบสน้ำเบสน้ำซุปของเขาอ่ะคือคือเขาอร่อยอยู่แล้วนะครับปรุงก็เลยปรุงไม่เยอะอร่อยเลย มันใกล้น้ำแต่ว่ามันไม่ได้ร้อน เฮ้ยบะหมี่ก็คือแบบไม่ได้แบบเป็นเส้นที่แบบไม่เละไม่แข็งแต่ว่าตัวน้ำกับตัวเนื้อของเขาทำได้ดี
หอยทอดที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆ
จริงมั้ยเนี่ย
ของร้านลุงเต่า
อืม อ่านี่ครับผมบะหมี่หมดไปแล้วนะเดี๋ยวเรากินหอยทอด อ่าส่วนนี้ครับหอยทอดมาแล้วนะน่ากินมากรอระหว่างรออื่นด้วยเดี๋ยวเราผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับน้ำมันพืชตราองุ่น น้ำมันที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับเป็น soft oil ครับที่สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายครับเหมาะสำหรับการทำอาหารทุกประเภทครับไม่ว่าจะอบทอดผัดรวมถึงเบเกอรี่และน้ำสลัดครับน้ำมันสีเหลืองทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองคุณภาพสูงเป็นน้ำมันที่ไม่อิ่มตัวและผ่านขั้นตอนการกลั่นด้วยเทคโนโลยีนาโนทำให้ไม่เป็นไขใสสะอาดมีคุณค่าทางอาหารสูงครับอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า และวิตามิน อี ธรรมชาติครับซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลครับลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยครับดีไซน์ขวดใหม่จับถนัดมือครับฝาดึงสะดวกครับเทเป็นสายไม่หกเลอะเทอะนะฮะและยังลดการใช้พลาสติกครับเพื่อสนับสนุนสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับผมว่าเรื่องนี้แหละครับควรใส่ใจมากๆนะครับขอบคุณวัตถุดิบหลักของผมด้วยนะฮะน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับเพราะว่าเขาใส่ใจรสชาติและใส่ใจสุขภาพครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับดีที่สุดคือความใส่ใจครับ อันอันนี้คือเป็นซอสหอยทอดใช่ไหม
เฉยเลย
ลองลองลอง แป้งแบบมันบางๆกรอบๆแล้วก็เออเหมือนที่ป้าเขาพูดเมื่อกี้เลยนะครับแป้งแบบกรอบนุ่มอืมกรอบนุ่มแต่ตัวซอสผมอะรสชาติก็โอเคนะครับแต่ว่าผมชอบแบบกึ่งไปทางเปรี้ยวเผ็ดกว่านี้นิดนึง อืม น่ากินนะ อือหือ อันนี้มาแล้วด้วย เป็นผัดไทยห่อไข่กุ้งสด อืม อร่อย อร่อย อร่อยทุกอย่างด้วย พอกินไปสองอย่างแล้วผมชอบนะ เขาทอดออกมาได้ดีนะแต่ว่าเขาใช้กับเขาเล่นกับน้ำมันได้ดีอ่ะ
ร้านเขาทำเร็วอ่ะบอกให้
อืมหมดอีกจานที่สองแล้วอร่อยอ่ะเฮ้ยออต่วนผมเปลี่ยนจากหอยนางรมเป็นหอยแมงภู่นะครับ ที่จริงมันต้องมีถั่วงอกมาให้นะผมไม่ได้ใส่นะ อืม อ้อส่วนกับหอยทอดมันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าหอยทอดมันจะมีความกรอบนุ่มแต่ถ้าเป็นทางอ้อส่วนมันจะนุ่มไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบให้ texture คนที่ชอบกินของทอดหน่อยผมมองว่าหอยทอดจะจะจะเข้าปากมากกว่า จะแบบถูกจริตมากกว่า พอเราพามาแบบร้านลับๆแบบเนี้ยที่รถเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย คนชอบ คนชอบแล้วคนไปร้านนั้นเยอะมากแล้วไปกินตามอย่างมีก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ อืมก๋วยเตี๋ยวตาต๋องแต่ตอนก๋วยเตี๋ยวตาต๋องเงี้ยยอมรับเลยนะว่าตอนที่เราไปอ่ะคือตอนนี้เห็นบอกว่ากินลำบากแหละคนพื้นที่กินลำบากแหละเพราะว่าคนเยอะมากตอนนี้
คนขายลูกเขาไปซื้อลี
ในทะเลทอดมันก็จะมีหมึกครับมีหอยหอยนางรมด้วยมีหอยนางรมหมึกมีกุ้งเฮ้ยอันนี้น่ากิน ชอบแป้งเขาเวลาทอดอ่ะ หมึกแบบ ชอบร้านนี้นะเนี่ย ชอบชอบถูกจริตถูกจริตกุ้งเบลอเบลอเลยฮะใบครับผม แล้วจานแต่ละจานเขาให้นะครับ ผมว่าคุ้มกับราคาที่เขาคิดนะคือว่าเยอะ นี่คนเข้ามาเรื่อยๆจริงๆนะที่เรามาตอนสิบโมงถ้าเที่ยงเนี่ยคนเขาจะเต็มมาก ขอชมอีกอย่างได้ไหมคือ ตะกี้ผมพอพูดแต่ของกินอย่างอื่นที่เขากินอ่ะแต่อย่าลืมนะว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาดีนะครับดีเลยผมว่าร้านนี้ถูกจริตครับอยากให้ลองมา จอดเดินเข้ามากับทีก็อ้องข้ามเรือมาปะว่ายน้ำเข้ามาได้ปะ อื ก็ร้านร้านอร่อยครับผมไปครับ
ตามอยู่บอกพ่อมึงที่กินซอยจุอะไรเยอะ
อืม ร้านนี้อยากให้มีแถวนวลจันทร์บ้างอะ พอกินแล้วเราถูกใจเราก็อยากให้มีมันเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วจนจนคนนึงเขาจับผิดเราได้นะเขาถ้าพูดอะไรป่ะเนี่ยอยากให้มีนวลจันทร์นะครับอยากให้มีนวลจันทร์นะครับ อยากให้มีแถวนวลจันทร์บ้างมีใครไปเปิดไหมกะหรี่นวลจันทร์อย่างเงี้ย แถวออฟฟิศเราเออแต่จริงๆอยากให้มีร้านแบบนี้ที่แถวนวลจันทร์นะ จะไปกินบ่อยๆบอกเขาไปถ่ายนวลจันทร์อีกสาขาไหมเดี๋ยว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 ไอ้แล้วคอมเมนต์เราอีกอะถ้าบอกเขาทำไมไม่เปิดนวลจันทร์อะ แต่อย่างน้อยเนี่ยผม ถ่ายเทปให้คนดูได้รู้ไงบางคนนี่อาจจะรู้จักอยู่แล้วเคยมากินอยู่แล้วก็คอมเมนต์บอกได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบคนไหนยังไม่เคยล่ะผมอยากให้ลองมากินนะผมว่าโอเคเลยร้านนี้เยี่ยมเลยนะฮะ อืม อ่ะ ผัดไทยห่อไข่แต่ว่าเดี๋ยวผมขอแกะหากุ้งก่อนครับอันนี้เป็นผัดไทยแต่มันต้องผัดไทยนี่เราต้องนี่เดี๋ยวนี่ห่อไข่ข้างในห่อต้องราดถั่วเลยปะกับบีบมะนาว เส้นเขาคลุกมาได้ดีนะครับไม่ไม่มันมากเกินไปแต่ว่าแบบมันมีความฉ่ำอยู่น่าน่าเจ๋งดีครับ ไม่ร้านเขาทำอาหารอร่อย มันไม่ใช่แค่มันมันเรียกว่าแบบมันมีความนุ่มความเออผมว่าดีอ่ะ อืมเส้นนุ่มนะครับแต่ไม่เละนะครับ อื้อหือ มันนี่กินแล้วอินอ่ะกินแล้วมีพลังกินแล้วมีพลัง กุ้งกุ้งผัดไทยกุ้งสดครับกุ้งแบบ นี่ อื้อหือ ตั้งแต่กินมายังเหมือนที่ป้าพูดเมื่อกี้เลยอ่ะคือยังไม่มีอะไรอันที่ไม่อร่อยเลยอ่ะอันนี้คืออะไรเหรอ
หอยทอดไม่ใช่ถั่วงอก
ไม่ เอาเกินก็มากินดิ อร่อย เนี่ย insert ก็ต้อง insert ชุดนะผมให้ให้การทำงานให้ดูว่าแบบเนี่ยการทำงานเขาอย่างเงี้ยเออถ้าอยากให้ภาพสวยบางทีอ่ะถ้าเรามากินเรารอแล้วเรากินของที่ insert ไปแล้วของไม่ร้อนแล้วมันจะไม่อร่อยอ่ะคือผมจะพยายามแบบ insert ชุดหนึ่งแล้วผมก็มาถ่ายชุดหนึ่งมันจะได้แบบพอเขาทำมาแล้วเราได้กินเลยเนี่ยมันก็จะมีแบบรสชาติที่แบบแตกต่างกันออกไปแล้วผมมองว่ามันอร่อยขึ้นอีกประมาณ โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ หอยทอดอร่อยอ่ะนี่ตำนานยี่สิบปีครับ ลุงเต่า แต่เจ้าของชื่อไม่อยู่แต่จริงเจ้าของชื่อก็ไม่ได้ทำนะถามป้าตะกี้เหตุผลป้าว่าป้าทำไมถึงเอาชื่อลุงมาตั้งป้าบอกอ๋อตั้งชื่อลุงแล้วเฮง <laughs> เหตุผลแค่นี้เลย เดินมาประมาณสองร้อยเมตรได้มั้ง ก็ถือว่าลับอยู่นะครับ ลับแต่อร่อย อืม อืม มาเราได้กินขนมประกาศแล้วครับผม นี่ ถ้าคนที่เป็นรุ่นเก่าๆหน่อยครับก็จะรู้จากขนมผักกาดว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ จะจะไม่ค่อยรู้แล้วว่าขนมผักกาดเป็นแบบไหนหากินยากไหมไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าอร่อยหายากแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไรแต่ดูอันนี้นะ อืม เขาทำดีว่ะเขานึ่งตัวไทเท้าตัวอะไรออกมาได้ดีทำทำดีมากร้านนี้เขาเล่นกับน้ำมันดีผัดน้ำมันแบบเออดีอ่ะ
สาธุ เฮ้ยดูบุกมันกินคนเดียวไม่กันหมดแล้ว ย้ายหน่อยมันมันอยู่ในขายแล้ว
อร่อยว่ะ อ่าฝากไว้หน่อยครับใครอยากมาตรงนี้นะอยู่ตรงสนามบินน้ำหรือเขาเรียกว่ากรมกรมชลประทานก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเต่าร้านนี้ไม่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยนะยังมีผัดไทยหอยทอดที่ผมสั่งมาให้ดูเลยคือผมยอมรับเลยว่าอร่อยมากแต่วันนี้ผมไม่ได้พูดถึงก๋วยเตี๋ยวเลยทั้งที่เขาชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือผมบอกเลยครับก๋วยเตี๋ยวดีครับ confirm แต่ว่าผมแบบผมมานะอ่ามาร้านนี้จากภาพแรกของผมก็คือผมกับทีมงานก็นั่งทำการบ้านมาว่า หอยทอดอะไรเขาน่ากินดีแล้วก็ก็สมชื่อแหละที่เขาเอาคำคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมาตั้งของเขาทำได้ดีอย่างเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยอะไรคือเขาทำออกมาได้ดีมากน้ำซุปออกมาดีมากนะครับอันนี้ก็คือควรสั่งเหมือนกันนะอาจจะมองว่ามายากแต่ไม่ยากครับถ้าใครอยากจะมาเนี่ยแวะมาได้เลยที่สนามบินน้ำหรือว่ากรมชลประทานพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์แวะมาร้านเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสองทุกวันนะแต่ปิดวันอาทิตย์ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเต่าร้านนี้รับดีอยากให้บอกต่อครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับผม อร่อยอ่ะ